ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
วัยเด็กลูกเกเรมาก ดื่มเหล้าสูบบุหรี่สูบกัญชา ชอบหนีเรียน และชอบไปขโมยผลไม้ของเพื่อนบ้านเป็นประจำ เตรียมไว้ให้ดี ทั้งฐานะทางบ้านก็ยากจน ลูกทำพฤติกรรมเช่นนี้จนพ่อและแม่บอกว่าไม่ไหวแล้วจะไปไหนก็ไปเถอะ ลูกอย่างนี้ไม่อยากได้ แต่พอลูกอายุได้สิบสองปีลูกก็กดปุ่ม โปรแกรมพฤติกรรมของตัวเองใหม่กลายเป็นคนละคน หันมาช่วยเหลืองานต่างๆของพ่อแม่ เลิกดื่มเหล้าสูบบุหรี่และกัญชาได้หมด และบอกลาการลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ แรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนนิสัยของลูกในครั้งนั้นก็คือเสียง เสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิง แต่เป็นเสียงที่ดังออกมาจากในตัว เสียงผู้ชายจะเป็นเสียงผู้ใหญ่อายุราวสี่สิบปี มันดังมาจากในตัว คอยมาเตือนเหตุการณ์ต่างๆล่วงหน้า และคอยดุเมื่อลูกทำผิด ส่วนเสียงผู้หญิงที่ดังมาจากตัวจะคอยปลอบประโลมเมื่อลูกเสียใจ หัวใจที่อับเฉาก็ได้รับน้ำใสเย็นชโลมให้ชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง อืม สมก็เป็นมัคคุเทศก์เลย ตัวอย่างผลงานของเสียงเตือน จะเป็นความสามารถพิเศษที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในก็เช่น ครั้งหนึ่ง เสียงนี้ได้บอกให้ลูกไปเตือนเพื่อนกัลยาณมิตรที่แนะนำลูกเข้าวัดว่า อีกหนึ่งอาทิตย์เขาจะถูกรถชน ลูกจึงไปเตือนเขา จากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเขาก็ถูกรถชนจริงๆแต่ไม่เป็นอะไรมาก อีกคราวหนึ่งเสียงนั้นก็มาบอกกับลูกว่า เพื่อนของลูกซึ่งรับราชการ สายงานเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ เมื่อลูกไปบอกเขาเขาก็หัวเราะ แล้วก็บอกว่า บ้าหรือเปล่า <laughs> ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยอันนี้เขาลำพึงต่อ แต่ในวันรุ่งขึ้นที่ทำงานเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบงานใหม่จริงๆคือทุกคนหมุนเวียนกันทำงาน ยังมีอีกค่ะช่วงก่อนที่พ่อของลูกจะเสีย เสียงนั้นก็มาเตือนว่าปีนี้พ่อคุณจะเสียชีวิตนะ ต่อมาลูกก็สูญเสียพ่อไปจริงๆด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งเสียงนี้ก็ยังคงดังเป็นเสียงแห่งสายลมที่หวังดีอยู่ในใจลูกตลอดมาจนปัจจุบันนี้ ย้อนไปตอนที่กัลยาณมิตรมาชวนลูกเข้าวัดปฏิบัติธรรม เขาใช้เวลาถึงหนึ่งปีในการชักชวน ชวนแล้วชวนเล่าเฝ้าแต่ชวน จะลูกรำคาญ ตอบกลับเข้าไปว่า จะขอลองนั่งสมาธิสักสามวัน ถ้าสามวันแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นก็ไม่ต้องมาพูดกันแล้วแหละ ลูกก็ลองนั่งสมาธิเองที่บ้านโดยไม่รู้หลักเกณฑ์การนั่งเลย โดยชำระล้างร่างกายให้สะอาด จุดธูปเทียนและอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ว่า ถ้าวัดพระธรรมกายที่เขาแนะนำ มาเนี่ยเป็นวัดที่ดี โอ้ทำไมเสี่ยงขนาดนี้เนี่ย ก็ขอให้ลูกนั่งสมาธิเห็นภายในสามวัน และขอให้ลูกได้รู้เรื่องราวของวัดพระธรรมกายด้วย แน่ขนาดนั้น วันแรกลูกนั่งสมาธิได้สิบห้านาที ลูกก็ ยังไม่เห็นอะไร วันที่สองนั่งสมาธิแล้วลูกรู้สึกตัวเบา วันที่สามลูกนั่งสมาธิยังไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมง สิ่งที่ทำให้ลูกรู้สึกทึ่งและชวนค้นหาคือ ลูกเห็นองค์พระสีทองเหมือนในโบสถ์ผุดขึ้นมาในกลางเออนี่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 ก็ไม่รู้เรื่องอีกเหมือนกัน ในกลางพระลูกได้เห็นโบสถ์วัดพระธรรมกายเห็นหลวงพ่อและคุณยายด้วย เมาหรือเปล่า ทั้งที่ลูกยังไม่รู้จักองค์พระภายในโบสถ์และหลวงพ่อกับคุณยายเลย เช้าวันรุ่งขึ้นลูกก็ได้อธิบายลักษณะขององค์พระในโบสถ์วัดพระธรรมกายหลวงพ่อและคุณยายให้เพื่อนฟัง ลูกจึงได้ไปเปิดดูภาพในวารสารกัลยาณมิตรก็เหมือนอย่างที่ลูกเห็นจริงๆนี่นี้เป็นจุดเริ่มต้นให้ลูกได้มาวัด ต่อมาลูกได้มีโอกาสนั่งสมาธิอีกครั้งจนลูกสามารถเข้าถึงองค์พระภายในได้ องค์พระที่เห็นจะใสสว่างมากใสยิ่งกว่ากระจก และสว่างเหมือนพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวัน องค์พระภายในจะบอกให้ลูกเอาใจจรดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ลูกมีความสุขมากที่สามารถคุยกับองค์พระภายในได้ค่ะ ครั้นลูกจบการศึกษาพี่ชายก็ชวนลูกมาทำงานกับบริษัททัวร์ นำเที่ยวแห่งหนึ่ง วันหนึ่งองค์พระภายในตัวบอกลูกว่ามาไปถึงที่ทำงานแล้ว ให้บอกพี่ชายว่าวันนี้ไม่ต้องไปเอาเงิน ให้ตัวลูกเป็นคนไปเอาแทน ลูกก็ทำตามนั้น พอลูกไปเบิกเงินแล้วเดินออกมาถึงหัวโค้ง คนร้ายก็เอาปืนมาจี้เอวแล้วก็บอกให้ส่งเงินมา ลูกก็ไม่ยอมส่งเงินให้ เพราะเราหาเกือบตายอยู่ๆก็จะมาของ่ายๆ ก็เอากระเป๋าใส่เงินไขว้ไว้ข้างหลัง คนร้ายก็บอกให้ลูกส่งเงินมาดีๆลูกก็ยังไม่ยอม คนร้ายจึงใช้ปืนลูกซองจ่อยิงเอวด้านซ้ายของลูก กระสุนกระจายออกมาเกือบยี่สิบนัด ลูกล้มลง แล้วมือซ้ายปิด ตรงช่องเอวที่ถูกยิง <laughs> แต่กลับไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างใด ในตอนนั้นลูกได้ยินองค์พระบอกให้ลุกขึ้น ลูกตอบกลับไปว่าหนูไม่ลุกเพราะหนูกลัวเลือด <laughs> แต่มันมีใครตบหน้าลูก ให้หันไปดูเอวที่ถูกยิง ลูกก็หันขวับไป ปรากฏว่า ไม่มีเลือดเลย ลูกจึงลุกขึ้นสู้ ใจดีสู้คนร้าย มือซ้ายก็ปัดถูกมือคนร้าย ทำให้ปืนตกลงพื้นแล้วกระเด็นมาทางลูก ลูกจึงหยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิงคนร้าย ไม่รู้ใครโหดกว่ากัน ปืนไม่มีกระสุน <laughs> เพราะว่ายิงไปหมดแม็กแล้ว คนร้ายจึงหนีไปพร้อมกับกระเป๋าที่มีเงินอยู่แสนกว่าบาท ส่วนกระเป๋าอีกใบที่มีเงินอยู่หกหมื่นกว่าบาทลูกแย่งกลับมาได้ ตำรวจแปลกใจมากที่ลูกรอดชีวิตมาได้อย่างไร เพราะกระสุนปืนทะลุฝาผนังปูนเต็มไปหมด ตำรวจถึงกับต้องช่วยกันงัดกระสุนที่ฝังในผนังออกเพื่อนำไปพิสูจน์หลักฐาน แต่ตัวลูกไม่เป็นอะไรเลย มีเพียงแค่รอยแดงและคราบเขม่าวปืนตามตัว เท่านั้น โอ้อัศจรรย์พระในตัวช่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหนือจินตนาการจริงๆลูกไปวัดเรื่อยๆจนได้พบคุณยายครั้งแรก ท่านนั้นก็เดินเข้ามากอดลูกแล้วพูดว่าลูกสาวยายกลับมาแล้วอายุกับยายอย่าไปจากวัดนะ ท่านแนะให้ทำนำให้คิดลิขิตด้วยตัวเองอืม แต่ลูกกลับไม่ได้ทำตามที่ท่านแนะนำ ในใจยังเป็นห่วงเรื่องคดีความอยู่ หลังจากที่ลูกขัดคำสั่งไม่ใช่คุณยายลูกก็พบเจออุปสรรคมาตลอด จนต้องออกจากบริษัททัวร์ไปหางานใหม่ทำ และยังมีปัญหาอื่นๆเป็นโซ่พันธนาการรอบตัวลูกอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อมาลูกก็ไปวัดอีกแล้วก็พบหลวงพ่อ หลวงพ่อนำนั่งสมาธิ องค์ไหนก็ไม่รู้นี่ และชี้มาทางลูกพูดว่า ลูกจะต้องเป็นคนนำสาธุชนเข้าวัดในอนาคต ลูกจึงเถียงหลวงพ่อองค์นั้นไปว่า เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะลูกตัวเล็กนิดเดียว ลูกจะนำคนเข้าวัดได้อย่างไร พูดไปก็คงไม่มีใครเชื่อลูก แต่หลังจากนั้นลูกก็ได้มาเป็นมัคคุเทศก์แล้วก็ได้เชิญชวนคนชาวต่างประเทศจำนวนมาก มาทำบุญที่วัดตามที่หลวงพ่อองค์นั้นบอกจริงๆสำหรับงานบุญใหญ่สามแสนองค์สามแสนปลื้มลูกก็ได้ทำหน้าที่ชวนคนสร้างองค์พระ วันไหนที่ลูกไม่ได้นั่งสมาธิถ้าลูกออกไปชวนคนสร้างองค์พระ จะไม่สำเร็จเลย แต่ถ้าวันไหนลูกนั่งสมาธิ น้อมคนเหล่านั้นเข้ามาไว้ที่ศูนย์กลางกาย เมื่อออกไปชวนคนสร้างองค์พระจะสำเร็จทุกราย ซึ่งก็ได้หนึ่งร้อยกว่าองค์แล้วค่ะ พองลูกตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านจะผิดศีลข้อสามมากที่สุด เพราะท่านชอบมากเลย ต่อมาท่านก็ได้ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็งลูกอัณฑะ ช่วงที่ป่วยก็มีกัลยาณมิตรมาแนะนำให้ท่านทำบุญ หลังจากนั้นอาการท่านของพ่อก็เริ่มทรุดหนักลงตลอดเวลา ลูกได้นั่งสมาธิและอธิษฐานว่า จะให้พ่อต้องทนทุกข์ทรมานเลยถ้าจะจากไปก็ขอให้จากไปอย่างสงบ แล้วท่านก็จากไปด้วยอาการสงบจริงๆพี่สาวคนที่สามและพี่ชายคนที่สี่ของลูกซึ่งเป็นฝาแฝดกัน ช่วงวัยเด็กอายุราวเจ็ดแปดขวบ ของที่ฐานะทางบ้านยากจนต้องไปอาศัยอยู่กับยายได้นำกระโถนของยายลงมาเททิ้งข้างล่าง แล้วก็ได้ <laughs> สะดุดหกล้มตกบันไดกลิ้งลงมาทั้งสองคน พออายุได้สิบกว่าขวบพี่สาวและพี่ชายก็เริ่มมีอาการผิดปกติทางสายตามาโดยตลอด ไม่สามารถมองเห็นด้านข้างได้ ต้องมองตรงอย่างเดียว ตอนกลางคืนจะมองไม่เห็นเลย ต้องเป็นคนจูงตลอด แพทย์ระบุว่าเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อม และก็มีโอกาสที่จะตาบอดสูง คำถามทำไมในวัยเด็กลูกถึงมีนิสัยเกเรดื่มเหล้าสูบบุหรี่สูบกัญชาชอบหนีเรียน และชอบไปขโมยผลไม้เพื่อนบ้านเป็นประจำคะ กรรมนี้จะส่งผลในอนาคตอย่างไรและจะแก้ไขได้อย่างไรคะ เสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิงที่ลูกได้ยินเกิดขึ้นได้อย่างไรเขาทั้งสองคือใคร มีความเกี่ยวข้องกับลูกอย่างไร เสียงนั้นบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ถูกโดยบังเอิญหรือถูกจริงๆคะ ถ้าจริงเขาสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ได้อย่างไร เพราะเหตุใดเมื่อลูกนั่งสมาธิครั้งแรก จึงสามารถเห็นองค์พระประธานภายในโบสถ์เห็นหลวงพ่อและคุณยาย ทั้งๆที่ลูกก็ไม่เคยไปวัดพระธรรมกายมาก่อนเลยคะ วิบากกรรมใดที่ทำให้ลูกถูกยิงแต่ตัวลูกไม่เป็นอะไรเลยเป็นเพราะองค์พระภายในช่วยใช่หรือไม่คะ และทำไมองค์พระถึงมาบอกให้ลูกให้ไปเอาเงินที่โรงแรมแทนพี่ชายคะ หลักวิชาหนังเหนียวที่พวกวิทยาธรใช้ป้องกันกระสุนปืน ต่างกับอานุภาพพระธรรมกายอย่างไรคะ ทำไมคุณยายถึงทักลูกว่าลูกสาวยายกลับมาแล้วให้อยู่กับยายอย่าออกไปจากวัด คำพูดของคุณยายหมายถึงให้ลูกเป็นอุบาสิกาที่วัดที่วัดใช่หรือไม่คะ และการที่ลูกเจออุปสรรคต่างๆในชีวิตเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการที่ลูกได้ขัดคำสั่งคุณยายหรือไม่ ลูกคุณยายมีสายบุญร่วมกันมาหรือไม่อย่างไรคะ ทำไมหลวงพ่อองค์นั้นจึงทักลูกว่าลูกจะสามารถนำคนจำนวนมากเข้าวัดในอนาคต ลูกมีอาชีพเป็นมัคคุเทศก์ชวนนักท่องเที่ยวเข้าวัด ลูกจะได้รับอานิสงส์ผลบุญอย่างไรบ้าง วิบากกรรมใดทำให้พ่อป่วยด้วยโรคมะเร็งลูกอัณฑะ ก่อนตายท่านมีคตินิมิตอย่างไร ท่านตายแล้วไปไหนมีอะไรฝากบอกตัวลูกหรือไม่คะ และการที่พ่อจากไปด้วยอาการสงบเกิดจากแรงอธิษฐาน ของลูกหรือบุญเก่าของท่านคะ วิบากกรรมใดที่ทำให้พี่สาวและพี่ชายฝาแฝดถึงได้ตกบันไดพร้อมกัน และมีอาการจอประสาทตาเสื่อมเหมือนกัน และในอนาคตทั้งสองคนจะตาบอดหรือไม่และจะแก้ไขอย่างไรคะ ลูกและเพื่อนกัลยาณมิตรคนแรกมีความผูกพันกันมาก เพราะบุญใดที่ทำได้ทำร่วมกันมา แต่วิบากกรรมใดที่ทำให้ต่อมาต้องมาไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น จนต้องแยกกันสร้างบารมี จะแก้ไขได้อย่างไรคะ ก็ดีกันซะก็แค่นั้นแหละ แต่ลูกมีมนต์เสน่ห์สำหรับผู้หญิงมากค่ะ สงสัยแหละ ถึงขนาดที่ทำให้ผู้หญิงทะเลาะกันเรื่องลูกมาหลายรายแล้ว สงสัย เกิดจากวิบากกรรมใดคะ และเหตุใดเพราะเหตุใดพวกเขาถึงมีความรู้สึกรักและห่วงลูกคะ สงสัยแหละ สงสัย ลูกปวดหลังมากมีผลต่อการนั่งสมาธิลูกมาก ลูกรักษาด้วยวิธีต่างๆมามากมายก็ไม่หาย หมดเงินไปเกือบล้านบาทแล้วค่ะเป็นเพราะวิบากกรรมใด จะแก้ไขได้อย่างไรคะ เมื่อพุทธนาที่ผ่านมาลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะหรือไม่มีหน้าที่อย่างไรในกองทัพธรรม และมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรลงมาสร้างบารมีกี่รอบคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า วัยเด็กตัวลูกมีนิสัยเกเรดื่มเหล้าสูบบุหรี่สูบกัญชา ชอบหนีเรียน ชอบเป็นนิสัยไปขโมยผลไม้เพื่อนบ้านเป็นประจำเพราะ กรรมในอดีตมีเชื้อคบคนพาลเป็นนิสัยติดตัวข้ามชาติมาจ้า การกระทำนี้จะทำให้มีวิบากกรรมโดยย่อคือ จะทำให้มีเชื้อไม่ฉลาด มีสติปัญญาน้อย กระทั่งเป็นบ้าใบ้ปัญญาอ่อนได้ แล้วก็จะยากจน จะอยู่ในหมู่คนพาล มีของก็จะถูกขโมยเป็นต้นจ้า จะแก้ไขก็ต้องสร้างบุญทั้งบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆเราอธิษฐานจิตให้วิบากกรรมเหล่านี้ตามไม่ทันจ้า เสียงผู้ชายและเสียงผู้หญิงที่ลูกได้ยินออกมาจากในตัวเกิดขึ้นได้นั้น ก็เป็นบุญวาสนาเก่าที่ในอดีตเคยฝึกสมาธิแบบวิทยาธร และเรียนวิชาพรายกระซิบ จึงทำให้มีอุปนิสัยและความคุ้นเคยเดิมๆติดตัวมา แต่ความจริงไม่มีผู้ชายผู้หญิงคนไหนจ้ะ วิชาพลายกระซิบ ติดตัวมา มักจะเกิดตอนที่ใจสบายๆเพลินๆจ้ะ เสียงที่บอกให้การล่วงหน้าได้ถูกนั้นก็เป็นเรื่องบังเอิญ เพราะหลายๆครั้งก็ไม่ถูกเหมือนกันแต่ลูกไม่ได้เล่าให้ฟังจ้ะ ให้ลูกสังเกตดูอย่างนั้นก็อย่าไปติดยึดติดเลยจ้า เมื่อลูกนั่งสมาธิครั้งแรกได้เห็นพระประธานในโบสถ์ เห็นหลวงพ่อและคุณยายทั้งๆที่ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลยนั้น เพราะบุญที่เคยทำมากับหมู่คณะและมหาปูชนียาจารย์มาส่งผลจ้า ลูกถูกยิงแต่ไม่เป็นอะไรเลย เพราะกรรมในอดีตตัวลูกก็เคยไปขู่ ยิงทำร้ายผู้อื่นโดยยิงเฉียด ไม่ได้ทำให้เขาตาย มาส่งผล ให้โดน ยิงเฉียดบ้างจ้ะ อีกทั้งองค์พระภายในก็ช่วยคุ้มครองด้วยจ้ะ เขายิงเฉียดเฉียด เสียงที่ลูกได้ยินว่าให้ไปเอาเงินที่โรงแรมแทนพี่ชายนั้นก็เป็นเพียงความรู้สึกของตัวลูกเองด้วยวิบากกรรมดังกล่าว ไม่ใช่เสียงขององค์พระจ้ะ วิบากกรรมที่ไปขู่ยิงทำร้ายผู้อื่นโดยยิงเฉียดนั่นแหละ บันดาลให้ มีเสียงได้ยินอย่างนี้เพื่อจะได้ไปเจอเหตุการณ์เดียวกับที่ตัวเคยทำไว้ เป็นภาพในอดีตของลูกแหละ หลักวิชาวิทยาธรที่ทำให้หนังเหนียวป้องกันกระสุนนั้น ก็เป็นเรื่องของของคาถาครูบากับสมาธิ คาถาแล้วก็ครูบาอาจารย์แล้วก็มีสมาธิ คาถาครูบาสมาธิยิ่งเรียนยิ่งฮึกเหิม หลงตัวเองมันแน่จะทำให้ไปเป็นนักเลงอันธพาลต่างๆได้จ้า ส่วนอานุภาพของพระธรรมกายนั้นก็เป็นอานุภาพแห่งบุญ และธรรมะ ที่รักษาผู้ประพฤติธรรม ยิ่งเรียนยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นคลายความมานะถือตัว ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นจ้า ที่คุณยายทักลูกว่าลูกสาวยายกลับมาวัดแล้วให้อยู่กับยายอย่าออกไปจากวัดนั้น หมายถึงให้ มาสร้างบารมีกับหมู่คณะอย่าได้หลุดออกไป แต่ไม่ถึงกับให้ลูกมาเป็นอุบาสิกา แค่เป็นกองเสบียงจ้า เป็นอุบาสิกเป็นกองเสบียงดีแล้วลูก การที่ลูกเจออุปสรรคของชีวิตก็เป็นเรื่องวิบากกรรมส่วนตัวของลูก ไม่ใช่เป็นการขัดคำสั่งคุณยายดังที่ตัวลูกเข้าใจจ้า ตัวลูกก็มีสายบุญร่วมกับคุณยายและหมู่คณะมาจ้า ที่หลวงพ่อองค์นั้นกล่าวกับลูกว่าลูกสามารถนำคนจำนวนมากให้มาเข้าวัดนั้น ก็เพราะเป็นบุญของลูกที่จะต้องชักชวนคนทำความดี ต้องมีหน้าที่ไปรวยไปเป็นกองเสบียงจ้ะ เราเป็นมัคคุเทศก์ชวนนักท่องเที่ยวเข้าวัดนั้นจะมีอานิสงส์โดยย่อคือ จะมีบริวารสมบัติติดตัวไป จะทำให้มีพรรคพวกที่ดี ที่จะเกื้อหนุนในการสร้างบารมีของตัวลูกเป็นต้นจ้ะเพราะลูกชวนเขา มาศึกษาเรื่องความดี มาสู่กระแสแหล่งแห่งความดี บางครั้งลูกต้องนำนักท่องเที่ยวไปอาบน้ำมนต์ขอโชคลาภดูดวงตามวัดและศาลเจ้าโดยลูกไปเต็มใจนั้น ก็จะทำให้มีเชื้ออยู่ในวงจรของสิ่งที่ไม่ใช่พระรัตนตรัยจ้า งานที่ลูกกำลังกระทำอยู่พอ กำลังจะไปได้ดีมักเจออุปสรรคนั้น ก็เพราะตัวลูกสร้างบุญมาไม่สม่ำเสมอจ้า บางทีก็ทำเต็มที่บางทีก็ทำเต็มที บางทีก็ทำเป็นทีที บางทีก็ทำตามอารมณ์ จะแก้ไขให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆและสม่ำเสมอ และอธิษฐานจิตให้พ้นจากเชื้อวงจรที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย และประสบความสำเร็จในชีวิตและธุรกิจการงานจ้า พ่อป่วยด้วยมะเร็งที่ลูกอัณฑะเพราะกรรมปาณาติบาตฆ่าสัตว์ทำอาหาร มารวมกับกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตและปัจจุบันมารวมส่งผลจ้า ก่อนตายใจก็ไม่หมองไม่ใส ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ได้บุญที่ลูกให้ทำในช่วงสุดท้ายมาส่งผลก่อนวิบากกรรมต่างๆจึงทำให้ยังไม่ไปอบายจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกด้าน ไม่ว่าอาหารการกินที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าเป็นต้น ได้ฝากมาบอกว่าถ้าไม่ได้ตัวลูกชวนทำบุญก็คงจะไปไม่ดีแล้ว จึงฝากอนุโมทนาขอบคุณมาจ้า การที่ท่านจากไปอย่างสงบเพราะบุญที่ลูกได้ทำและอธิษฐานจิต กับบุญที่ลูกชวนให้ท่านมาทำมา กับบุญที่ลูกชวนให้ท่านทำมารวมส่งผลจ้า พี่สาวและพี่ชายฝาแฝดตกบันไดพร้อมกันและมีอาการจอประสาทตาเหมือนกันเพราะ เพราะกำเนิดพี่สาวกับพี่ชายก็เป็นพี่น้องกัน ได้ทะเลาะกับเด็กเพื่อนบ้านที่มาเล่นด้วยที่บ้าน จึงช่วยกันผลักเด็กคนนั้นตกบันไดไป เป็นเหตุให้เด็กคนนั้นจอประสาทตากระทบกระเทือน คล้ายๆการที่พี่ชายพี่สาวฝาแฝดเป็นจ้ะ จะแก้ไขก็ต้องสั่งสมบุญทุกบุญเพราะว่าโรคนี้เกิดจากวิบากกรรม ต้องทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆสม่ำเสมอ และอธิษฐานจิตให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าว อีกทั้งให้รีบไปหาจักษุแพทย์ผู้ชำนาญ รักษาด่วนก่อนที่จะเสื่อมไปมากกว่านี้ก็มีสิทธิ์หนักเป็นเบาเบาเป็นหายจ้ะ ลูกและเพื่อนกัลยาณมิตรคนแรกมีความรักและผูกพันกันมากเพราะ เคยเป็นกัลยาณมิตรเกื้อกูลกันมาในอดีต ต่อมาแยกกันสร้างบารมีเนื่องจากไม่เข้าใจกัน ความเสน่ห์แรงของตัวลูกและความที่หัวใจลูกเนี่ยมีมากห้อง แต่ถึงอย่างไรก็ยังมีเยื่อใยไมตรีค้างคาใจอยู่ จะแก้ไขก็ต้องเริ่มแก้ไขที่ตัวลูกก่อน โดยลูกต้องตั้งใจมั่นว่า ลูกจะเป็นแค่กัลยาณมิตรกับทุกคน และจะไม่ให้เกินเลยไปกว่านั้น โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน จะไม่โปรยเสน่ห์ และก็หมั่นสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆจ้ะ ตัวลูกมีมนต์เสน่ห์สำหรับผู้หญิงจะเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน หลายรายนั้น แล้วกรรมในอดีตสมัยเป็นผู้ชายก็มีกรรมกาเมเจ้าชู้ กรรมเจ้าชู้หลายๆชาตินั่นนะมารวมส่งผลพร้อมกัน ให้มาเป็นอย่างที่ตัวลูกกำลังเป็นในปัจจุบันนี้แหละจ้ะ อีกทั้งมักจะอธิษฐานข้ามชาติมาว่า ขอให้มีมนต์เสน่ห์สำหรับผู้หญิงมาส่งผลจ้ะ ที่ผู้หญิงบางรายรักและหวงแหนลูก ก็เพราะผู้หญิงแต่ละคนนั้นก็มีวิบากกรรมกาเมเจ้าชู้มาเหมือนกัน จึงดึงดูดลูกก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เข้าหากันเพื่อสร้างกรรมใหม่ร่วมกันอีกจ้ะ ลูกปวดหลังมาก รักษาหมดเงินไปมากมายแต่ก็ยังไม่หายเพราะ กรรมในอดีตเคยใช้สัตว์บรรทุกของมากเกินไป เช่นใช้ลาล่อบรรทุกของเป็นต้นมารวมส่งผลจ้ะ จะแก้ไขการสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ไปปลาโลทิศบุญในสัตว์ที่ถูกลูกเคยไปเบียดเบียนเขาไว้บ่อยๆจ้ะเห็นไหมจ้ะพฤติกรรมของคนเห็นไหม มันมีผล เป็นวิบากกรรมไปในภพบึ้งนะนี่ไง เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ตัวลูกน่ะเป็นกุลบุตร เป็นหนุ่มรูปหล่อ แล้วมีความชอบอย่างมากคือชอบอยู่สิ่งหนึ่งที่มากที่สุด คือชอบเจ้าชู้ ได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะมาประเภททำบุญตามอารมณ์ เวลาทำก็ทำเต็มที่ เวลาไม่มีอารมณ์ก็ทิ้งเลย โดยมีผลการปฏิบัติธรรมได้เห็นองค์พระใสๆ โชคยังดีนี่เอาตัวรอดกับฤาษีบุรีได้ นี่เพราะว่ากรรมเจ้าชู้ยังไม่มีโอกาสได้ส่งผลนี่ องค์พระสายเอาตัวรอดกลับไปก่อน ได้เรามาสร้างบารมี ได้รอบเดียวจ้ะ แต่นั้นชาตินี้ต้องรีบแก้นิสัยที่ชอบโปรยเสน่ห์แรง สำหรับสาวๆหมดไปเสีย โดยลูกต้องหักดิบตัดใจให้ได้เนี่ย มิฉะนั้นก็มีสิทธิ์อยู่แถว <laughs> อยู่แถว first class ชั้นหนึ่ง ชั้นจตุมหาราชิกา มีพวกชอบรสนิยมอย่างนี้มากมายเลยลูก โอ้อีกหน่อยจะทำมินิซีรีส์มาให้ดู พุทธันดรที่ผ่านมาได้กลับดุสิตบุรี แต่ลงมังสร้างบารมีได้รอบเดียวก็ดีถมไปแล้ว ชาตินี้ต้องกลับไปให้ได้กันแล้วกัน ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า